สวัสดีครับ พบกับพี่แมวพามู วันนี้พี่แมวจะพาน้องลิงไปมูที่พระพิฆเนศสี่แยกห้วยขวางกัน กลางคืนก็มาได้นะ ที่นี่เปิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย สายมูหลังเลิกงานห้ามพลาด ซึ่งการเดินทางก็สะดวกมากเลย ก่อนอื่นขึ้น บี ที เอส ใกล้บ้าน ลงสถานีอโศกเพื่อต่อ เอ็ม อาร์ ที สุขุมวิท นั่งต่อไปลงสถานีห้วยขวางทางออกที่สี่ เดินไปทางขวาประมาณ หนึ่งร้อย เมตร ก็ถึงเทวาลัยเลย ระหว่างนั้นสามารถแวะซื้อของกิน ก่อนเดินไปเทวาลัยได้ด้วยนะ แต่เดิม บริเวณศาลพระพิฆเนศแห่งนี้จะมีการเวนคืนเพื่อสร้างรถไฟฟ้าใต้ดิน ผู้ดูแลเทวาลัยจึงขอพรองค์พระพิฆเนศ หากพ้นการเวนคืนจะนำพื้นที่ส่วนหนึ่งสร้างศาลให้เป็นที่สักการะของชาวห้วยขวาง ประกอบกับเมื่อครั้งอดีต มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นตรงสี่แยกบ่อยครั้ง ผู้สร้างจึงอัญเชิญองค์พระพิฆเนศถึงจะทำให้พื้นที่แห่งนี้หมดอาถรรพ์และมีความเจริญรุ่งเรืองขึ้น เทวาลัยพระพิฆเนศห้วยขวางก่อตั้งโดยอาจารย์สุชาติรัตนสุข ผู้ก่อตั้งเทวสถานชื่อดังเช่นศาลพระตรีมูรติ ลานหน้าเซ็นทรัลเวิลด์ ลักษณะขององค์พระพิฆเนศปางนี้คือมีหนึ่งเศียร สี่กร ในพระกรถือบ่วง วัชระ งา และขนมโมทกะ ยืนอยู่บนดอกบัวบาน ส่วนพระหัตถ์ซ้ายจะถือโถเงินทอง เต็มโถจนล้น ซึ่งขึ้นชื่อในด้านการขอพรเรื่องหน้าที่การงาน ทำมาค้าขาย รวมถึงเรื่องการศึกษา หลังจากถวายเครื่องสักการะแล้วมีเคล็ดลับว่าจะต้องเดินมากระซิบที่บริเวณหูพี่หนู เพราะเป็นความเชื่อว่าเป็นการย้ำเตือนพรที่ขอไปกับองค์พระพิฆเนศนั่นเอง นอกจากองค์พระประธานพระพิฆเนศแล้ว ภายในเทวาลัยแห่งนี้ยังมีพระราหู ปู่ฤาษี เทวรูปพระศิวะ พระแม่อุมาเทวี และเทวรูปอื่นๆตามความเชื่อศาสนาฮินดู และก่อนกลับอย่าลืมมาแวะเลือกชมเทวรูปหรือเหรียญต่างๆ มีร้านมากมายให้ได้เลือกไปบูชา แถมด้านข้างก็มีชุมชนดูดวงให้สายมูไปถามเรื่องดวงที่อยากรู้กันได้เลย จบกันไปแล้วนะครับสำหรับทริปพระพิฆเนศสี่แยกห้วยขวาง ในคราวหน้าพี่แมวจะพาไปรู้จักกับเรื่องมูแบบไหน มีความเป็นมาอย่างไร ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อติดตามคลิปใหม่ๆ หากมีข้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วย ในวันนี้พี่แมวพามู สวัสดีครับ